สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนแบมและทานตะวันตัวตุลานนท์จะมาถามคุณทิมพิธาค่ะว่า คุณทิมพิธาและพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง หรือแก้ไขค่ะ เราจะมาฟังกันค่ะ
ตอนนี้ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ติดสติ๊กเกอร์ตรงคำว่ายกเลิก แต่แต่ผมต้องขอโทษน้องทั้งสอง ว่าขอให้ผมแก้ไขก่อนด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้สำหรับคำถามตอบคำถามนี้ว่าทำไมต้องแก้ไข เพราะผมเชื่อว่าการแก้ไขจะทำให้โอกาสที่กฎหมายนี้ได้รับการแก้ไขในสภามากกว่า และผมเชื่อว่าร่างของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่ไม่ใช่ว่าให้ใครเอาสถาบันมาทำร้ายกัน การตั้งคำวิจารณ์ไม่ต้องติดคุก การลดโทษออกมา การเอากฎหมายฉบับนี้ออกจากหมวดมั่นคง ไม่มีใครต้องติดคุก เพียงแค่ตั้งคำถามอีกต่อไป และถ้าครย.พี่น้องประชาชนเสนอกฎหมายยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง เข้ามาพรรคก้าวไกลก็จะสนับสนุนครย.เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องขอโทษน้องทั้งสองคนที่พี่ต้องขอแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ในสภาก่อน ถ้าสภายังไม่ให้ได้รับการแก้ไขเหมือนอย่างรัฐสภาชุดที่ผ่านมา แล้วเราไปยกเลิกด้วยกันครับ
แต่นโยบายพรรคเนี่ยไม่ใช่แค่พูดทำไปแล้ว เสนอกฎหมายเข้าสู่สภาไปแล้ว
ก็นั่นสิครับแล้วทำไมต้องไปติดสติกเกอร์ไม่ติดทำไมไม่ติดสติกเกอร์ตรงแก้ไขล่ะครับทำไม
อะไรนะครับ
อืม
ไปติดตรงยกเลิก
ยกเลิก
อันนั้นผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยคุณพิธาอาจจะคิดได้ในนามส่วนตัวว่าเขาส่วนตัวเขาอยากจะอะไร แต่ในนามของ
แต่เขาคือหัวหน้าพรรคนะเขา
เขาคือหัวหน้าพรรค
ไม่ใช่นะครับคุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคบังคับเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
หัวหน้าพรรค
ถูกต้องครับ
แล้วคุณอภิสิทธิ์พูดว่าอะไรนะครับ
อ่า
ผมพูดแล้วผมลาออกครับคุณ
อะไรนะครับ
อ่า
พิธาจะลาออกไหมครับ
อะไรนะคุณพิธาไม่ได้
คุณพิธาจะลาออกไหมครับถ้าไม่ยกเลิก
อะไรนะ คุณพิธาก็มีความคิดเห็นส่วนตัวเขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดในเวทีสาธารณะที่ไหนเลย
คุณพิธาจะยกเลิกถ้าไม่ลาออกจะยกเลิก
ว่าจะยกเลิก
เขาติดสติกเกอร์บนเวทีปราศรัย
ทุกครั้งใช่เขาติดสติกเกอร์ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวถูกไหมครับและเขาก็ออกมาพูดที่หลังได้สิ
เดี๋ยวก่อนมันมันแยกได้เหรอฮะระหว่างอันนี้ไว้เขาเขาแยกได้เขาเป็นหัวหน้าพรรคกับส่วนตัวเหรอฮะ
ได้สิ นี่ คุณไปอ่านสิ่งที่คุณ
การเมืองทุกวันนี้อาตมาว่า ดีเมืองไทยเนี่ย โดยรวมเลยว่าประชาธิปไตยคำว่าประชาธิปไตยเนี่ย ประชาธิปไตยต้องมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ถ้าประเทศที่ไม่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมันเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ เพราะมันเป็นประชาธิปไตยซากศพ เป็นประชาธิปไตยไม่มีจิตวิญญาณ จิตวิญญาณพระเจ้าแผ่นดินนี่เป็นจิตวิญญาณของประเทศของสังคม และประชาธิปไตยของอเมริกานี่เป็นต้นมันเป็นประชาธิปไตยที่ไม่มี จิตวิญญาณไม่มี พระมหากษัตริย์ไม่ ไม่ไม่ ไม่มีกฎระเบียบอะไร ประชาธิปไตยเขาเข้าใจเผินมากว่าต้องเอาประชาชนเท่านั้น แต่เขาหารู้ไหมว่าประชาชนนั่นน่ะ มันจะต้องมีหัวหน้า หัวหน้าตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาเลยต้องมีหัวหน้าเผ่า ต้องมีขุนของกลุ่มของประเทศ มันต้องมีมาแต่ไหนแต่ไหนแล้วการ ที่จะยึด เราก็ช่วยไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นลักษณะยังไม่เป็นโลกุตระมันก็ยึดเป็นอำนาจบาตรใหญ่ เป็นหัวหน้าที่ ยึดตำแหน่งแล้วก็สร้าง ดี เอ็น เอ หรือสร้างตระกูลของหัวหน้าเองสืบสันตติวงศ์ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติที่ยังไม่เกิดโลกุตรธรรมมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ต้องมี นะต้องมี เพราะฉะนั้นเมื่อจะมาปรับให้เป็นประชาธิปไตยโดยไม่แยกรัฐาธิปัตย์ประชาเป็นราชประชาสมาสัย ในหลวงก็เป็นรัฐาธิปัตย์ประชาชนก็เป็นรัฐาธิปัตย์ ร่วมกัน ราชประชาสมาสัยร่วมกัน นะ ต้องช่วยกันต่างคนต่างอาศัยกันและกันทั้งราชาและประชาชน ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน นะ มันต้องมีทั้งกายและจิต มีทั้งร่างและจิตวิญญาณ ประชาชนเหมือนร่าง พระเจ้าแผ่นดินเหมือนวิญญาณ ถ้าประชาธิปไตยไม่มีวิญญาณมีแต่ร่างเหมือนประชาธิปไตยขาเดียวเหมือนอย่างที่อเมริกา อุตริทำไปนั่นนะ ประชาชนที่ ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีใหญ่ที่สุดในประเทศ เป็นใคร ไม่ได้มีกฎมนเทียนบานไม่ได้ไม่สืบ สันตติวงศ์ไม่ได้มี การศึกษามีทศพิธราชธรรมอะไรมันไม่มี ใครก็ได้ขึ้นมาเป็นประธานขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศอยู่ๆก็มุกกันขึ้นมาและใช้แท็กติกในการหาเสียงในการใช้วิธีการเพื่อที่จะได้ชนะมาเป็นประธานาธิบดีของปลอมของเก๊ทั้งนั้น
เราต้องต่อสู้ฟันฝ่าไปด้วยกัน เพื่อรักษาแผ่นดินผืนนี้ให้มีความสงบสุขให้ได้ รักษาไว้ซึ่งชาติศาสน์กษัตริย์ และสำหรับพรรคเราคือประชาชนสำคัญไปด้วย ต้องดูแลทุกคนทุกช่วงวัย เอส เอ็ม บี ทั้งหมด
ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ชาติต้องการคนเสียสละ หากนักการเมืองไม่ซื่อสัตย์ก็สิ้นชาติไทย